สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เรามีข่าวคราวของสองซุปตาร์ขั้นเทพ อยากจะให้สีสันบันเทิงอัปเดตให้ซะหน่อย วันนี้เราเลยจัดหนักให้เป็นพิเศษ
ทีมรายการก่อนบ่ายคลายเครียดก็นำยาวิเศษโชว์มายากลสุด Amazing ออกจากจอ มาสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะบำรุงขวัญเหล่าพี่น้องทหารกล้าที่บาดเจ็บจากการลงพื้นที่ และนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า โดยมีทั้งการเลี้ยงอาหารกลางวันให้อิ่มกาย และภาคบันเทิงให้อิ่มใจ ซึ่งพี่น้องทหารกว่า 30 คนก็ enjoy กันมากๆ กับโชว์มายากลหัวเราะกันเสียงทุ้มกระหึ่มแทนคำขอบคุณที่ก่อนบ่ายคลายเครียด มาช่วยเป็นคุณหมอฟื้นฟูสุขภาพใจด้วยทางลัดให้อย่างนี้ละค่ะ
ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ